สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพอกับบ่าวโทน โวยวาย โวยวาย เอาแต่ละโตมึง เพิ่นเห็นบุญหลอดเพิ่นพากันโวยวาย หือหือ หือ หมอนั่นก็อยากลงหมอนี่ก็อยากออก จับใส่กรงนำกันเลย เห่ากันดีนัก เล่นนำกันเลย เนี่ย เล่นนำน้องเป็นบ่ ฮะ ฮู้บ่ว่าต้องเล่นจั่งใดเล่นกับน้องน่ะ เคยเล่นแต่กับไอ้ พวกบ้าพลังนำกันนะ โดแน่ดีดีเนี่ย บุญหลอดว่าช่วยผมด้วยไม่ไหวแล้ว บุญหลอดว่าช่วยผมด้วยผมไม่ไหวแล้ว ตาย ตายเดี๋ยวบุญหลอด บุญหลอดตายเดี๋ยว
อย่าว่าไปอ่านกินน้องเลย
เออเอาเอาเอา เอาเอา เออ ว้าว เอาเอา โอ้ เอาน่ะเพิ่นว่าแต่เขาหยอกเพิ่นเด้นั่น เพิ่นว่าแต่เขาหยอกเพิ่นเด้นั่น
เออ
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 ผมยาก
อ่าดีดีก็อยากเล่นนะ ดีดีว่าได้เล่น
ยุ่มหนาไว้ได้ อย่านะอย่านะ
อืม อย่านะถึกตบนะตบตึกตบนะ สร้างความคุ้นเคยกันไว้เอ้า สร้างความคุ้นเคยกันไว้ ดีดี ดีดีบ่ได้เล่นนำเขาอ่ะดีดีบ่ได้เล่นนำเขา โอ้ยจักสั่นนี่หยัง
เวลาเล่นกับเด็กน้อยสิบ่รุนแรง หมายถึงเวลา
แม่นบ่
เวลามีเด็กน้อย
แม่นบ่
เวลามีเด็กน้อย
เล่นเป็นบ่กับน้องน่ะ เคยเล่นแต่กับโดบ้าพลังสินะ แล้วก็ดีดีกับบ้าพลัง <laughs> พอมาเล่นกับน้องเอ้า ต้องทำยังไงวะดุกดิกวะ ผมต้องทำตัวยังไงเนี่ยผมทำตัวไม่ถูกเลยวะสัน เออ <laughs> ผมทำตัวไม่ถูกเลยผมไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง ดุกดิกวะ ตายเอาน้ำลายท่าไอ้บุญหลอดแล้ว
ดมดากดมดากน้อง
บักหมูเลยก็ไปเดี๋ยวก็สิมีแต่น้ำลายเด้ แล้วแต่น้ำลายไอ้ วิชา น้ำลายพิษเขาเจ้านะ พ่นน้ำลายใส่เขานะ ลุกลุกมาเล่นกันก่อน <laughs> โดดุกดิกแกล้งน้องโด จัดการดุกดิกเลย
อิหยังโด
โอนไปบอกปะนางบอกปะนางว่าซอยน้องเนี่ย <laughs> โดไปบอกปะนางแล้วซอยน้องเนี่ย ไอ้ดุกดิกแกล้งน้อง
อิหยังโด อิหยังโด
ซอยน้องแน่ปะนางซอยน้องแน่โดวะ
มันว่าจังไดมันมาสะกิดบ่ มันสะกิดเออ
อ๋อก็บอกเนาะนั่นบอกปะนางบ่ได้มาบอกทางนี้บัดนี้ <laughs> ปะนางบ่ซอย อ่าเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวให้บุญหลอดใหญ่กว่านี้จักหน่อยเสร็จ ดุกดิก ตบตบนั่นล่ะตบเลยโอ้ อืมตบเลยนั่นล่ะ อีหยังล่ะโด มานอน
ไม่ต้อง
ไอ้
บ้าง
เฮ็ดเนี่ย <laughs> พุ่นไปนอนเล่นกับดีๆพุ่น
แต่ละแนวของพวกนี้บ่เนี่ยแต่ละตัว
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศเช้าให้เบิ่งนะครับวันนี้บรรยากาศที่ สดชื่นครับแดด บ่ทันมีครับ อากาศยามเช้าๆอยู่อยู่นี่นี่เป็นอากาศที่ สุดยอดครับพี่น้อง ถ้าแม่นได้นอนแบบ นอนตากลมนะนอนแบบบ่ต้องมี ประตูหน้าต่างนอนแบบ บ่ต้องห่มผ้านั่นนะครับ บ่ซื่อคือว่านอนเทิงดาดฟ้าน่ะ แต่นอนเทิงดาดฟ้ารับอากาศแบบนี้ยามมื้อเช้านี่โอ้ยสุดยอดครับ พูด ก็วิถีชาวบ้านเฮาครับหาเขียจีจีรอ เนี่ย
ไอ้หมูนี่อ่านกินเนาะ
หาเขียจีรอนะครับนำเฟืองนำหยังจังซี่นะ บางคนยามคืนเพิ่นไปไต่เอานะครับ แต่ว่า บางคนเพิ่นบ่ไต่กลางคืนเพิ่นก็มาหาเขียเอายามมื้อเช้าจังซี่หรือว่ายามค่ำๆมาหาเขียเอานะครับ เป็นวิธีการหากินแบบ บ้านๆเฮานะครับ อากาศดีครับคล้ายๆสิเข้าหน้าฝนน่ะนะ อากาศเช้านี้คืออากาศคล้ายๆสิเข้าหน้าฝนแบบ ฝนสิตกสิมีลม ประมาณนั้นนะครับบักม่วงหล่นจังซี่นะครับ เงียบครับ วันนี้น้องไป แสดงอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ อำเภอหยังกับบ้านใหม่ชัยพจน์บ่ อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับมื้อนี้ ก่อนที่จะไป สระแก้วนะครับมื้ออื่น กะ ตอนนี้ เปิดไป เข้าเฟซไป ก็สิได้ยินแต่เพลง เสียงคนลือ ทุกแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่ง เลื่อนไปกับพ่อแต่เพลงนี้พี่น้องเอ้ย ติดอยู่ในหัวนี่ ร้องเพลงใดขึ้นมาก็ ข้างหัวติงลิงติงลิงอยู่ร้องเพลงใดขึ้นมาก็ข้างหัวโอ้ยเนาะอีหลาย ม่วนไปนำกันนะครับพี่น้องความเพลิดเพลินนะครับ ความสุขความสนุก สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้น ได้เปิดขึ้นฟังได้เปิดขึ้นเบิ่งก็เฮ็ดให้มีความสุขนะครับ นี่พี่โด สำรวจรอบบ่อครับพี่โดสำรวจรอบบ่อปีนี้ ความสวยงามของดอกทองอุไรนะครับ นี่ เป็นความงามที่ สีเหลืองของเพิ่นเป็นสีเหลืองที่ นวลตานะครับมันเป็นเหลืองนวลตาอย่างนี้ สวยงามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สวัสดีสก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ